ฮะ แต่เช้าเลยเหรอ โอ้ ภารกิจของเราครับ One Fine Day at หัวหิน ซิ่ง เอ ที วี ที่หัวหินซาฟารี และช้อปปิ้งดีๆที่ตลาดน้ำหัวหิน ขอแต่งตัวก่อนละกันนะครับ
อ้าวยศเพิ่งตื่นนะ
โห ไม่ได้เพิ่งตื่นตื่นมาสักพักแล้ว
อ้าวไปไหนมา
คือจริงๆอาจจะอยากจะพักชิลๆอยู่ไง แต่ทีเนี้ยมี
แล้ว
มีคนมาเคาะประตู แล้วก็ยื่นกล่องสี่เหลี่ยมๆมาให้
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าบอกนะว่าตอนนี้เราเข้ารายการแล้ว
อ่ะใช่สิ
แล้วเราจะไม่ทักทายคุณผู้ชมก่อนเหรอคะ
อ่าสวัสดีคุณผู้ชมก่อนเลย สวัสดีครับคุณผู้ชมนะฮะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเจอนั่น Journey นะครับ เรื่องกินเรื่องเที่ยวที่เดียวจบเลยนะครับ ทาง Truelife TV Truevision ช่อง หกสิบเก้า นั่นเองครับ
ว่าแต่ภารกิจมันง่ายไปหรือเปล่าบอสแลดูจะแบบ
แหมพูด
ดูถูกนี่นิวกับยศหรือเปล่าคะบอส
คือ คือมันจะง่ายหรือไม่ง่าย อันนี้ก็ยังไม่ไม่รู้นะ แต่ที่สำคัญคือต้องพูดขอพูดถึงห้องพักที่เราพักเมื่อคืนก่อน
บรรยากาศบอกว่าสุดยอดมากค่ะ เป็นไงเมื่อคืน เห็นว่านอนไวมากเข้าห้องแต่สี่ทุ่ม
โอ้ ใช่คือบรรยากาศดีครับ แล้วก็บรรยากาศภายในห้องนี้หรูหรามาก และมีอ่างจากุซซี่แอบลงไปแช่แล้วด้วย เออบรรยากาศที่นี่ครับ ต้องบอกเลยว่าพอเราเดินลงมาข้างล่างใช่ไหมมีสระว่ายน้ำให้เราได้แบบว่าเล่นด้วย
ค่ะ
และที่สำคัญเดินออกไปอีกนิดนึงเป็นทะเล
แน่นอนนะคะ เพราะว่าที่เราอยู่ตรงนี้คือมาราเกสรีสอร์ทหัวหินแอนด์สปานั่นเองค่ะ
ครับ
หากคุณผู้ชมสนใจก็สามารถมาที่นี่แบบเราได้เหมือนกันนะ
โอ้โหแน่นอน ใครที่ชอบถ่ายรูปเหมาะเลย
และสำคัญ รีสอร์ทที่นี่นะคะเป็นสไตล์แบบโมร็อกโก แล้วก็เป็นที่เดียวในเมืองหัวหินด้วย
อืม ว้าวเพราะ
และสำคัญ ระเบียงห้องค่ะสามารถชมวิวทะเลได้เพราะว่าที่นี่ติดกับทะเลหัวหินนั่นเอง
ใช่แล้วคือมองจากระเบียงออกมานะครับ มุมพาโนรามาเลยคือเห็นทะเลเห็นแบบวิวสวยงาม ใครที่ชอบถ่ายรูปอย่างที่บอกไปว่าเหมาะแน่ๆ สามารถที่จะถ่ายรูปแล้วก็อัพ
ค่ะ
Instagram อวดเพื่อนๆได้เยอะแยะเลย
คุณผู้ชมนะคะสามารถมาสัมผัสบรรยากาศแบบเราทั้งสองคนได้นะคะ วันหยุดพักผ่อนศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนักเดินทางมาใกล้มากนะคะและสำคัญเหมาะกับการพักผ่อนแบบครอบครัวด้วย
อ่าใช่ อืมแบบสงบสงบ
สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ตามที่อยู่ข้างล่างนี้นะคะ กับมาราเกสรีสอร์ทหัวหินแอนด์สปาค่ะ
ใช่แล้วครับ แม่แต่พูดถึงที่พักของเราแล้วนะฮะภารกิจของเราในวันนี้
หมูหมูอ่ะ พูดเลย
โหยหมูหมูคือ
หมูหมูอ่ะ
คือบอสสั่งมาบอกว่า Friday at หัวหิน
อ่าใช่ใช่
ซิ่ง เอ ที วี ที่ซาฟารีหัวหิน และเดินช้อปปิ้งดีๆที่ตลาดน้ำหัวหินด้วย
วันนี้จะได้ขับ เอ ที วี
ใช่แล้วแล้วก็ไปเดินช้อปปิ้ง
ได้ไปเที่ยวตลาดน้ำบอสคะมันง่ายไปหรือเปล่าแค่ขับ เอ ที วี แล้วก็ไปเดินช้อปปิ้งหัวหินสบายมากเลยพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วใช่ไหม
พร้อมแล้ว
งั้นอย่างแรกเลยเราต้องไปหาสถานที่ที่มี เอ ที วี และไปขับ เอ ที วี กัน
พร้อมแล้วนั้นเราไปกันเลย
ปะคุณผู้ชมครับเราสองคนนะฮะก็อยู่กันที่หัวหินซาฟารีแอนด์แอดเวนเจอร์พาร์คนั่นเองนะครับเดินทางมาง่ายๆครับอยู่ที่ซอยหัวหิน เก้าสิบห้า นั่นเองครับ
และที่นะคะมีกิจกรรมให้คุณผู้ชมร่วมสนุกหลายอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเดินสำรวจป่านั่งช้างชมทัศนียภาพค่ะ
ใช่แล้ว อืม
มีการแสดงของสัตว์นานาชนิดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นช้างจระเข้งูนะคะ
ใช่แล้ว พูดขนาดนี้เราเข้าไปข้างในก่อนดีกว่าไหม
พร้อมแล้วนะเนี่ย
ไปงั้นตามเข้ามาเลยครับ
ระหว่างเรารอชมการแสดงของหัวหินซาฟารี
ใช่แล้ว Crocodile and Cobra Show อันนี้ครับโหคนมาดูเยอะเลย
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
รับซะ
การแข่งขันชิงอาหารมื้ออร่อยได้เริ่มขึ้นแล้ว
นะรายละเอียดการแข่งขันครับเขาบอกว่าให้ท่องสูตรคูณการแข่งขันใครชนะสามในการแข่งขันห้าครั้งเป็นผู้ชนะเสร็จแล้วก็ไปแข่งขันกันต่อที่ตลาดน้ำหัวหิน
ฮึม ว่าแล้วบอสไม่เอาอะไรมาง่ายๆให้เราอยู่แล้ว
เออโถ่เอ้ย
แต่ทำได้แล้วคุณผู้ชม เพราะว่าเพื่ออาหารมื้อสุดอร่อยของเรานะ นินิวไม่ยอมยศแน่นอน
Please. Yes. So bring him down, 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 down. Okay. Well done. Thank you so much for the thank you. Hey. Yeah.
Yeah. And oh, look at that. Yeah, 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 yes. And bring it down, down, down. Ooh. Yes. And oh, look at this. Yeah, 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 yes. And gotcha there. All right. Okay. Well done. Thank you so much for that. Thank you. Here we go. Oh. Bye bye. And yeah. Bye bye. Okay. And oh, watch out. He's closing his mouth. Be careful, be careful. Ay, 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 ay. All right. Okay. Well done. Thank you so much for that. Thank you. เจออะไรหรือเปล่า
ไม่มีสักอย่างเลยครับผม
<laughs>
มาถึงภารกิจของนิวและยศแล้วนะคะ ที่บอสมอบหมายให้เราสองคนค่ะ
ใช่ครับ โอ้โห แข่งท่องสูตรคูณครับ ที่ใครที่ท่องได้ชนะสามในห้าเป็นผู้ชนะไป แต่ว่าถ้าจะท่องธรรมดา
อ่ะ มันก็ธรรมดาไปมันก็ไม่ใช่รายการของเรา
ถูกต้อง เราจะต้องท่องไปด้วย พร้อมกับการเล่นงูไปด้วย
อืมเฮ้ย
ว้า
เดี๋ยวตบด้วยหางงูเลย
โอเคครับงั้นเดี๋ยวให้นินิวเป็นคนเริ่มก่อน
มันรัดแล้วมันมันมันรัดมันรัดแล้ว เออ
เอายังเริ่มยัง
สามห้า
สามห้าสิบห้าห้าสี่
ยี่สิบสี่ห้า
สี่สี่อะไรสี่ห้ายี่สิบ
ก็มันกลัว
สิบเอ็ดสิบสองหนึ่งสองสามสี่
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว
ห้า
หนึ่งแล้วนะ
ยศเป็นคนเริ่มต่อใช่ป่ะเก้าแปด
อ่ะ เจ็ดสิบสองหกยี่เอ้ยหกสี่
หกสี่ หกสี่ยี่สี่เก้าแปด
เจ็ดสิบสอง แปดห้า
แปดห้าสี่สิบแปดเจ็ด
สี่สิบสอง
อะไรนะ
ไม่ใช่เหรอ
แปดห้าอะไรนะ
เอาผิดอีกแล้วเหรอแพ้แล้วเอาเริ่มใหม่อีกรอบหนึ่ง
ในขณะที่ยศถือหัวงูอยู่ตอนนี้ยศนำไปแล้วสองแต้มถ้าอีกแต้มเดียวยศชนะแล้วนะ
อืม
เข้าใจเปล่าอีกแต้มเดียวเท่านั้นนะ
เออรู้แล้ว
อ่ะอ่ะยศให้เริ่มก่อนแล้วกัน
เจ็ดเจ็ด
สี่เก้าแปดแปด
หกสิบสอง
อะไรนะ อะไรนะ
แพ้แล้วยอมแพ้แล้วยอมแพ้แล้วไม่เป็นไรแพ้แล้วเราไม่พาคุณผู้ชมต่อให้ก่อนหนึ่งนะยังมีอีกกิจกรรมอีกหลายอย่างที่เราต้องไปทำ
อ่ะแน่นอนแต่ว่าตอนนี้ครับเราสองคนนะฮะขอตัวไปซิ่ง เอ ที วี กันก่อนดีกว่านะฮะมาตามมาดูเลยดีกว่าว่าพวกเราจะสนุกกันขนาดไหนครับ
หลังจากที่เราปฏิบัติภารกิจเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้อยากเปลี่ยนบรรยากาศแบบมันหยดติ่งบ้างมาเปลี่ยนเป็นขับเอ
โอ้โห เหมือนกัน
ที วีบ้าง
ถูกต้องแล้วแต่ก่อนที่เราจะขับ เอ ที วี กันนะฮะเราต้องเรียนรู้ก่อนว่าวิธีการขับแล้วก็ข้อควรปฏิบัติต้องทำยังไงบ้างนะครับงั้นเดี๋ยว
อ่า
เชิญพี่เลยครับขอบคุณสวัสดีคร
สวัสดีครับ ครับผม
ับพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อหนุ่มครับ
พี่หนุ่มนะครับพี่หนุ่มครับการที่จะขับ
หนุ่มครับผม
เอ ที วี ได้นี่มีข้อควรปฏิบัติหรือว่ามีวิธีการขับยังไงบ้างครับ
อ๋อมันขับง่ายๆนะครับ ขับก็มีอ่า
ครับ
เริ่มจากอันนี้นะครับสองอันนี้เป็นเบรกนะครับ
ค่ะ
อันนี้เบรกหลัง
ครับอ๋อมีสองเบรก
เบรกหลัง เบรกหน้านะครับ
ครับ
อันนี้เป็นคันเร่งนะครับ ใช้นิ้วโป้งครับความเร็ว
อืม
อย่างนี้คือเหมือนกับเราขับมอเตอร์ไซค์ไหมคะ
อ่ามอเตอร์ไซค์นี่ใช้ใช้มือบิดแต่ว่านี่ใช้มือใช้นิ้วโป้งกด
ใช้มือบิดแต่นี่คือใช้นิ้วโป้งกด คิดว่ากดเกมแล้วกันกดเกมใช้นิ้วโป้งกด
อ่า
อยากมันก็กดให้มิด
เฮ้ยแต่ก็อย่านะ
ส่วน
<laughs>
ส่วนโทษนะครับ ส่วนเกียร์นั้นเป็นเกียร์ออโต้นะครับ
ค่ะ
ครับผม
อันนี้เกียร์เดินหน้านะครับ อันนี้ neutral เกียร์ว่างนะครับ
อ๋อ
แล้วก็เกียร์ถอยหลังครับ
ครับผม อ๋อก็คือเป็นสาม step
ครับผม
อืมง่ายๆ
ก็
เดิน
ควบคุม
มีกุญแจนะฮะ
หน้า
ง่ายๆอ่ะบิดกุญแจ
ถอยหลังเกียร์ว่าง
ครับผม ปุ่มนี้ปุ่ม start นะปุ่มสีเหลืองนี้นะครับ
ค่ะ
ครับผม
เรากดเบรก กำเบรกนะครับ
อ๋อ
แล้วก็เกียร์เดินหน้าครับ ก็จะไปแล้วครับ
อ่ะเดินหน้าแล้วก็ขับออกไปนี่
ครับผม ง่ายๆครับ
นี่
และรูปแบบของสนามนี่เป็นยังไงคะพี่หนุ่ม
อ่าสนามนี้เป็นตัวเป็นงูเลื้อยนะครับ เป็น
เป็นขดไปขดมาอย่างนี้ใช่ไหมครับอ๋อ
ขดไปขดมาครับแล้วมีเนินมีอะไรเงี้ยครับ
อืมก็ต้องระวังด้วยแล้วก็
ครับผม
คือทางค่อนข้างที่เล็กเรามันมีวิเอ่อสามารถที่จะแซงกันได้ไหมครับ
ได้ครับผมได้ได้
มีมีเทคนิคแนะนำไหมคะเผื่อว่านิวจะเอาไว้ชนะยศบ้าง
ก็ ความปลอดภัยครับ
เน้นความปลอดภัยไว้ก่อนแล้วกันปะงั้นเราไป
ครับผมเน้นความปลอดภัยครับ โอเคนะครับ
กันเลยดีกว่า
ครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ปะ นั่งนั่ง
มันมากค่ะคุณผู้ชมต้องบอกว่าเป็นไงคะ
อ่ะมันนี่โอ้โห
หยุด <laughs> อารมณ์ค้าง
ทำไม คือต้องบอกว่าสนุกมากขนาดที่ที่แรกที่เรามาในวันนี้นะยังมีการแข่งขันแล้วก็สนุกขนาดนี้เลยแล้วถ้าที่ต่อไปเราจะเป็นยังไง
สำหรับคุณผู้ชมนะคะท่านใดที่สนใจอยากจะมาวันหยุดพักผ่อนแบบพวกเรานะคะแล้วก็ขับเอ
ครับ
ที วี แล้วก็รวมถึงการชมการแสดงของสัตว์นะคะก็สามารถมาได้ที่นี่ค่ะ
ใช่แล้วนะครับสำหรับที่นี่เลยนะครับหัวหินซาฟารีแอนด์แอดเวนเจอร์พาร์คนั่นเองนะฮะหรือถ้าใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับข้างล่างนี้มีเลย
มาสนุกแบบพวกเรานะคะรับรองว่าสนุกปลอดภัยแล้วก็มันมากค่ะ แต่ว่าที่ต่อไปที่เราจะไปนั้นเราก็ต้องไปปฏิบัติภารกิจเหมือนกันนะคะ
ใช่แล้ว อืมใช่แล้วนะครับ
ขนาดที่นี่ยังมีให้เราแข่งขันกันขนาดนี้
ครับผม
ไปตลาดน้ำหัวหินจะให้ให้เราช้อปปิ้งเหรอ ไม่ใช่แน่นอนค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยว
คือช้อปปิ้งอ่ะแต่ช้อปปิ้งต้องมีอะไรมากกว่านั้นแน่นอน ถ้าคุณผู้ชมอยากรู้แล้วนะฮะ
พร้อมแล้ว
ตามพวกเรามาเลยดีกว่าครับมาขับคันนี้ไปเลยดีกว่าไหม
ไป
เพราะเขารู้ใจว่าเรามีไลฟ์สไตล์แบบไหน จะกินช็อปดื่มเที่ยวก็เจอแต่สัญลักษณ์แห่งความสุขทั้งนั้นเลยครับ ได้ชิมของอร่อยๆ แล้วแบ่งปันต่อให้เพื่อนๆ พร้อมกับได้รับสิทธิพิเศษที่รู้ใจจาก True You ขนาดนี้ ผมว่าความสุขของผมคงแชร์กันไม่มีวันหมดละครับ True You มีสิทธิพิเศษมากมายที่ทำให้ผมมีความสุข ผมดีใจจริงๆ ครับที่ได้เป็นลูกค้า True
วันนี้ ทรูยู รู้ใจคุณมากกว่าที่เคย